สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแจกสูตรน้ำซอสผัดปรุงรสหรือน้ำซอสผัดอเนกประสงค์หรือซอสผัดกะเพราใครจะเรียกยังไงก็ได้นะครับ ซอสตัวนี้ต้องบอกเกริ่นก่อนนะครับ ว่าสามารถทำอะไรได้บ้างเนาะไม่ว่าจะผัดกะเพราหรือทำเมนูอาหารตามสั่งข้าวผัด เอาไปหมักหมูหมักของนะครับ สามารถทำได้หมดเลย มาเริ่มต้นดูที่วัตถุดิบก่อนเลยว่าเรามีอะไรบ้างครับ <coughs> อ่าอันดับแรกนะครับ ตามด้วย ไปกันแบบช้าๆ และเป็นของที่ผมใช้เองจริงๆ ในร้านคุณเธอนะครับ อันนี้บอกหมดไม่มีกักเลยนะ ก็ผมใช้รสดีนะครับ ห้าร้อย สี่ร้อยกรัมนะครับ ขนาดกลาง อันนี้คือไม่มีสปอนเซอร์ใดๆ เป็นของที่ผมใช้เองจริงๆนะครับ ชูรสนะครับ ใช้อันนี้นะครับ อ่า แล้วก็ห้าร้อยนะครับ น้ำตาลทรายแดงนะครับ สองโลนะ เดี๋ยวส่วนประกอบทุกอย่างเนี่ยผมจะลงไว้ใต้คลิปให้ด้วยนะ ซอสแม็คกี้นะครับหนึ่งขวด ฝาเขียว หนึ่งขวด ซอสซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนะครับ แบบนี้ครับสี่ขวด แล้วก็ เห็ดหอมอีกสองขวด น้ำมันหอย แบบนี้ครับนกเหลืองหนึ่งแกลลอนครับ อ่ะ เริ่มต้นนะครับ เราจะใช้น้ำเปล่าครับน้ำเปล่าหรือน้ำเปล่าน้ำสะอาดน้ำกรองเนี่ยอยู่ที่สิบสองลิตรนะครับ ต่อหนึ่งสูตรนะ สูตรนี้นะครับสามารถทำอาหารออกมาได้นะครับ ประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยจานเลยนะ ถ้าเราตีเป็นขวด เราจะใส่ขวดละประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้ราวๆประมาณสัก เท่าไหร่เอ่ยประมาณสัก โอ้หกสิบเจ็ดสิบขวดนะก็ได้เยอะอยู่นะครับพี่ก็ต้นทุนเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณราวๆเจ็ดร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะครับในการ ในการทำครั้งหนึ่งต่อหม้อนะ ลองเอาไปคำนวณกันดูนะครับว่าจะขายเท่าไหร่จะใส่กรอกเท่าไหร่หรือจะเปิดร้านอาหารตามสั่งหรืออะไรลองเอาสูตรตัวนี้ไปปรับลองใช้กันดูนะครับ นำส่วนผสมทุกอย่างนะครับ เทลงใส่หม้อหมดเลยครับทุกอย่างแบบนี้เลยนะ ใส่ไปให้หมดเกลี้ยงเลยนะครับไม่ต้องเหลือทุกอย่างและเราก็จะจุดไฟเคี่ยวอย่างเดียวเลยครับ สูตรตัวนี้ผมใช้มาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะ มันค่อนข้างที่มันจะเข้าที่นะครับแล้วก็สามารถทำอะไรได้อเนกประสงค์จริงๆอย่าง อย่างแบบตามชื่อซอสมันเลยอะ ทำไมผมถึงใส่น้ำนะครับ เจือจางมันด้วยนะครับ เพราะผมต้องการกลิ่นหอม แล้วก็เวลาผัดออกมานะครับ มันจะได้ไม่เค็มจนเกินไป ให้มันมีความเข้มข้นนะครับ และก็ผัดง่ายครับ เวลาใครทำนะครับ ข้อดีของซอสผัดเนี่ย เวลาคนทำอาหารไม่เป็นนะครับ มันสามารถอร่อยได้นะครับ เติมเพิ่มปรุงนิดหน่อยตามรสชาติเมนูอาหารแค่นั้นเองครับ และที่สำคัญครับ เราสามารถปล่อยมือปล่อยวางตรงไหนได้นะครับ เผื่อแบบวันไหนเราเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ เราทำไม่ไหว ก็จะสามารถมีคนทำแทนได้ รสชาติก็จะไม่เพี้ยนมากกว่าเดิมนะครับ ที่เหลือเราก็จะเรื่องฝึก skill ในการผัดครับ เนี่ยครับ ใครอยากได้สูตรใหญ่กว่านี้ก็คูณกันเข้าไปนะทำเป็นสองชุดสามชุดนะครับปกติผมจะทำทีละหนึ่งชุดเนาะอาทิตย์หนึ่งทำประมาณ หนึ่งถึงสอง รอบนะครับ ก็ เพื่อให้ความสดใหม่นะ แต่จริงๆเนี่ยสูตรเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันอยู่ได้นานนะ มันอยู่เราจะเคี่ยวจนมันเดือดทุกอย่างนะครับ มันจะมันเก็บได้ในตู้เย็นเนี่ยได้เป็นเดือนนะ ประมาณห้า สามถึงห้าเดือนเลยนะ แต่ใช้ไม่ไม่ถึงหรอกครับ ผมใช้แค่อาทิตย์เดียวก็หมดแล้วเนาะ ถามว่าทำไมเก็บได้นานนะครับ เราไม่ได้ใส่ผงกันเสีย แต่เราแค่รู้หลักวิธีการเก็บเฉยๆนะครับ วิธีการเก็บนะครับก็คือ พยายามไม่เอาภาชนะอะไรเข้าไปคนหรือไปไปยุ่งกับมันตอนเราเทออกมาใช้นะครับ เพราะว่าเชื้อโรคมันจะเข้าไปนะครับ อย่างอันเนี้ยเรา เราทำให้มันเดือดนะครับ เหมือนเป็นการฆ่าเชื้อโรคอยู่แล้ว พอมันเดือดมันอะไรฆ่าเชื้อโรคอยู่แล้วเนี่ย เราก็จะไม่เอาสิ่งแปลกปลอมหรืออะไรเข้าไปคนไปตักมันนะครับ ให้ ให้มันเสียนะ ป้าขอกระบวยหน่อย ก็ โอ้ คลิปนี้ก็จะละเอียดยิบเลยนะครับ น้ำมันหอยนะครับ ใส่ให้หมดเลย ก็ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดไฟครับแค่นั้นเอง ไม่ต้องก็ได้มั้งตรงเอาเหรอ เราก็จะคนให้ทุกอย่างละลายนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ไฟนะครับ จะใช้ไฟอ่อนหรือไฟกลาง ไฟยังแรงยังไงก็ได้หมดเลย ขอแค่ทุกอย่างละลายและมันเดือดครับ หลังจากเดือดนะครับ จับเวลาอีกสามนาทีครับ เปิดไฟอ่อนๆให้มันมีแบบปุ๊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 บขึ้นนะครับ ปุ๊บปุ๊บแค่นั้นเอง พอครบสามนาทีแล้วก็กดปิดได้ครับ สามถึงห้า นาทีนะครับ แค่นั้นเอง จบแล้วโคตรง่ายเลยสูตรนี้ ลองทำตามมันดูนะครับ บอกเลยว่าอร่อยครับ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ